สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ AutoNexus Reviews วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและเจาะลึกหนึ่งในรถ Crossover เอ็ม พี วี ที่มาแรงที่สุดแห่งปีกับ Mitsubishi Xpander รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก ที่เรียกได้ว่ามีการออกแบบใหม่หมดทั้งภายนอกภายในไปจนถึงเทคโนโลยีการขับขี่และแน่นอนว่ามีความพรีเมียมและความหรูหรามากกว่าที่เคยเป็นมาหากคุณกำลังมองหารถสำหรับครอบครัวที่ลงตัวทั้งสไตล์สมรรถนะและความคุ้มค่า Xpander สองพันยี่สิบหก คันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการออกแบบที่ปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเส้นสายตัวถังคมชัดและมีมิติยิ่งขึ้นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า Dynamic Shield โฉมใหม่ที่ดุดันและดูทันสมัยไฟหน้าเลดแบบเต็มระบบพร้อม Daytime Running Light ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวช่วยให้รถดูโดดเด่นแม้ในตอนกลางวันและให้ทัศนวิสัยชัดเจนในตอนกลางคืนกันชนหน้าได้รับการออกแบบให้ดูแข็งแรงพร้อมช่องดักลมที่เสริมความสปอร์ตอย่างลงตัว เมื่อมองจากด้านข้างเราจะเห็นเส้นสายที่ไหลลื่นและคมชัดตั้งแต่ฝากระโปรงไปจนถึงด้านท้ายล้ออลลอยขนาดใหญ่หลายก้านแบบโครเมียมทำให้ภาพรวมดูหรูหราและมั่นคงมากขึ้นระยะความสูงจากพื้นถูกออกแบบมาให้พอดีกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองให้ความรู้สึกว่าพร้อมลุยทุกเส้นทางขณะที่ด้านท้ายก็โดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดทรงยาวที่เชื่อมต่อกันอย่างกลมกลืนให้ความรู้สึกหรูหราแบบรถยุโรปมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารก็ไม่แพ้กัน Mitsubishi ได้ปรับปรุงให้ Xpander สองพันยี่สิบหก มีความกว้างขวางและพรีเมียมมากขึ้นเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงรองรับสรีระได้ดีเบาะแถว สอง และแถว สาม สามารถพับปรับได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระคอนโซลหน้า มีหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงเต็มอรรถรสพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังมาพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ รวมถึง Cruise Control ที่ใช้งานง่ายและสะดวกหน้าจอมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่ชัดเจนรวมถึงระบบช่วยเหลือคนขับที่หลากหลายเช่นกล้องมองรอบคันเซ็นเซอร์กะระยะระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาและระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ไฟในห้องโดยสารมีการติดตั้งไฟ Ambient Light รอบๆคอนโซลและประตูทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารดูหรูหรา มีระดับยิ่งขึ้นขณะเดียวกันยังเพิ่มความปลอดภัยด้วยการส่องสว่างอย่างเหมาะสมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แบบ Push Start ก็มีดีไซน์ที่ทันสมัยพร้อมวงแหวนไฟเลดให้ความรู้สึกเทคโนโลยีระดับพรีเมียม พูดถึงสมรรถนะการขับเคลื่อน MitsubishiXpander สอง พันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น แต่ยังคงมีแรงบิดและกำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกลระบบเกียร์อัตโนมัติที่ตอบสนองได้ราบรื่น และแม่นยำพร้อมระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงให้รองรับการขับขี่บนถนนขรุขระได้อย่างนุ่มนวลมากขึ้นผู้ขับจะสัมผัสได้ถึงความมั่นคงและความเงียบในห้องโดยสารที่ดีกว่ารุ่นก่อน ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันถุงลมนิรภัยรอบคัน และโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรงมิตซูบิชิให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกตำแหน่งอย่างแท้จริง ในส่วนของราคาจำหน่าย MitsubishiXpander สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในตลาดต่างประเทศในช่วงปลายปีนี้ โดยราคาจะอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับทั้งดีไซน์ที่หรูหราสมรรถนะที่ลงตัว และเทคโนโลยีล้ำสมัยสำหรับตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทย ราคาคาดการเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเก้า แสนบาทไปจนถึงกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือกถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในเซกเมนต์เดียวกัน สำหรับใครที่กำลังมองหารถสำหรับครอบครัวที่มีทั้งความสะดวกสบายความปลอดภัยและดีไซน์ที่โดดเด่น MitsubishiXpander สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามด้วยภาพลักษณ์ที่ดูหรูหราเกินราคาเทคโนโลยีที่ครบครัน และความอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงมันอาจกลายเป็นรถคู่ใจคันใหม่ของคุณก็ได้ และนี่ก็คือการรีวิว MitsubishiXpander สองพันยี่สิบหก โดย AutoNexus Reviews หวังว่าทุกคนจะชอบการรีวิวครั้งนี้หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือกด Subscribe ช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งภายในประเทศ และต่างประเทศขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไปครับ